ผมเพื่อนผมหมดเนื้อหมดตัวแล้วเพื่อน
พี่ไกด์เอ้ยพี่เลียวลงตัวเปล่าสิพี่
ดิดแล้ว
ลงไปแล้วไงพี่เก็บได้บังเกอร์มา
ตายมันตายมันตาย
โปตายโปตายหรือเราตาย
มันทีมันตายไอ้เหี้ยมันเรียกโปแล้ว ไอ้สัตว์มันไม่ยอมดีด้วยไอ้สัตว์มันเรียกโปแล้ว
เอ้ยมีโปรมามีโปรนะระวังนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ก็โปไอ้สัตว์โปสองตัวยันน่ะเริ่มอยู่นะจ๊ะ
ปล่อยมันต่อยกันเลยไป
กูเลิกแล้วไอ้สัตว์
แม่งมันต่อย
อยู่บ้านหนึ่ง กำลังโดดเข้ารั้วบ้านหนึ่งเหมือนจะเล่นกัน
มาแล้ว
3G โอ้ชุดเต็ม ชุดเต็ม2ตัว3ตัวเนี่ยโอ้ยยิงกันตายแล้ว โอ้โหโปจริงด้วยพี่น้องไม่ต้องลงครับ พี่น้อง
ลงเสียว่ะไม่เล่นนะเว้ย
ไม่ต้องลงแล้วพี่น้อง